ที่อีกหนึ่งข่าวนะคะมาที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้นำพุทธศาสนิกชนได้ร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติณวัดเจดีย์หลวงวรวิหาร ที่วัดเจดีย์หลวงวรวิหารอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่นายวรวิทย์ชัยสวัสดิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นำส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมสวดเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำเดือน สองพันห้าร้อย ขออภัยค่ะประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ทั้งนี้มหาเถรสมาคมได้มีมติให้มีการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติในทุกวันที่ ยี่สิบแปด ของเดือนตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อถวายพระพรชัยมงคลทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และสร้างความเป็นสิริมงคลแก่ผู้ร่วมพิธี